ปล่อยเขาแล้วแหละเขา ขึ้นสุดท้ายแล้ว
โชคดี
โชคดีนะครับ ให้เต็มดวง
เต็มดวงแล้ว
อู้ เดี๋ยวตาเสียนะไปดูมัน ไปแล้วเว้ย แม่ครัวไปแล้ว
ครัวไปแล้วหิวข้าวแล้ว ถืออาวุธก่อน
เดี๋ยวไปขึ้นไปนิดนึงก่อน ฮะ
ขึ้นไปนิดนึงก่อนกำลังสวย
เออให้เห็นขึ้นเลย ตรงนี้ โอ้โห ดูดู พอเก็บภาพตรงนั้นเสร็จแล้วมาดูตรงที่ว่าต้นไม้โดนแดดนะนะแต่มันเป็นเงาพุ่งมาใช่ป่ะเป็นแสงดูเมฆอ่ะเราจะ เราดูข้างล่างมันก็ได้เพราะว่าเปลี่ยนทิศแล้ว หาดูมุมนี้นะเห็นป่ะต้นไม้เงามามันจะพุ่งมาพระอาทิตย์ขึ้นแล้วเมฆไอ้หมอกอ่ะ หมอกนะเขาจะคนละอย่าง เป็นเงาที่มันจะมีเฉพาะเวลานี้อย่างเดียว นะเมฆเองไอ้ หมอกก็ไหลไปแล้วก็พระอาทิตย์ก็ส่งเงาต้นไม้มา อืมเนี่ยแล้วก็ไปทางนี้ แล้วก็เก็บยอดเขาลูกนู้นดูว่ามันงาม ทีนี้เราจะไม่ต้องสนใจพระอาทิตย์แล้ว สนใจว่ามอง นั่นแหละสุดยอด เก็บ เขาฝั่งเขานี่สุดยอดเลยนะ มันเป็นเนิน ไม่มีแหลมเป็นจานไปที่ ขึ้นไปพักผ่อน วนให้รอบเลยในสายตาเราเนี่ย พรก็โทรมาจังเลย ว่ามีอะไรปะ กรมอุตุกรุงเทพสิบแปดอ่ะ เป็นไงล่ะ อีสานเหนือ หนาว ลมแรง ที่นี่ไม่หนาว ลมไม่แรง เห็นปะล่ะ มันดู background มันงาม ดูมันงามมาก มันสุด ให้เป็น สามร้อยองศาเลยให้สุดไปเลย อืม งามไหม คือจุดนี้แหละคือเป็นไฮไลท์ตรงนี้ แม่น้ำโขง